Hello Solar
พอมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ ประมาณ1 เดือน ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ คุณแม่มาอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณแม่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้
ข้างบนระหว่างชั้น2กับชั้น3หนูเห็นมันเป็น <laughs> อารมณ์แบบวิญญาณจิ้งจกสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือมันเป็น feel แบบว่าผีแก้ผ้าพี่
มีใครเคยเห็นไหมครับ เอาคุณไม่ได้เล่าให้ผมฟังนะ
ใช่ จะทดสอบพี่ส้ม <laughs> ใช่
จะทดสอบพี่ส้ม
หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวิญญาณอะไรพี่เจแต่เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่เนี่ย
หนูพูดว่าถ้าใครที่อยู่มาก่อนเราไม่ได้ทำอะไรก็ให้อยู่ไป
อ๋อหนูพูดคือการอนุญาตนะอย่างเงี้ย
อ้าว
ปกติหนูเป็นคนสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน
ครับ
ส่วนเราจะมีเสียงแทรกปะ
สวดแล้วเหมือนมีคนบอกหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยหยุดแล้วหนูก็ขนลุกแล้วหนูก็กลัวแล้วหนูก็ไม่ทำอีกเลยแล้วหนูถึงได้บอกว่าหนูกลัวมาก
พูดไหมคุณแม่พูดไหมปกติ
พูดค่ะ
อ่าฮะ
เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
อ่า
เออแต่อันเนี้ยเหมือนเขาแบบ ปิดวาจา
ฮะคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
เขาบอกว่าหิวแล้วที่หนูใส่บาตรไปเนี่ยได้กินหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ให้พูด
หนูเห็นผู้หญิงชุดขาว นั่งกอดเข่าอยู่ในมุม
เมื่อกี้มีใครสะกิดหนูป่ะคะ
ไม่
ไม่มีค่ะ
สะกิดยังไง
ตรงนี้
อ๋อ
ไม่รู้
ผู้หญิง
เขาสะกิดไง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่คลองสามวา
ค่ะ เออใช่คลองสามวา
สถานที่แห่งนี้นี่ผมรู้จักมา แบบใช้คำว่า ใช้เส้นทางการเดินรถเนี่ยมา 20 ปีแล้ว
โอ้พี่พูดเหมือนมีเส้นทางการเดินทัพ
พอดี คุณยายอยู่แถวนี้
อ่า
แวะมาหาคุณยายบ่อยแล้วก็แบบทุกครั้งที่มาก็จะนึกถึงคุณยายอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็เลยจะชินเส้นทางจะเห็นว่าที่นี่เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆเนี่ย
อืม
โอ้ทุ่งนาทั้งนั้นครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่
ค่ะ
บ้านใหม่แต่กลับเจอบางสิ่งบางอย่าง ผมจะไม่พูดอะไรเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะรู้เรื่องก่อน
ค่ะ ค่ะ
เชิญคุณนีน่าดีกว่าให้คุณนีน่ามาเล่าให้ฟังสวัสดีครับคุณนีน่าสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ก็คืออยู่ที่นี่เพิ่งอยู่มาได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกแปลกๆคือไม่อยากอยู่บ้านตัวเองมันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันอยู่ไม่ได้ ค่ะแล้วก็พออยู่ไปสักพักหนึ่งยังไม่ถึงเดือนก็คุณแม่ก็มาเสียไปก็ก่อนที่คุณแม่จะเสียก็คือเห็น แวบๆผู้หญิง เดินขึ้นบ้าน ประมาณนั้นค่ะที่เห็นบ่อย ก็ กลัวปกติเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้นแต่พออยู่ที่นี่ก็ไม่รู้มันทำไมว่ากลัวประมาณนี้ค่ะ
อยู่ที่นี่ได้ กี่เดือนแล้ว
ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่า
โอ้ไม่น่าบ้านยังกลิ่นใหม่อยู่เลย
ถูกต้องและไอ้เดือนกว่าๆที่ว่าเนี่ยคือ ฉันแทบไม่อยากอยู่บ้านตัวเอง
กลัว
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 อันนี้มีคนอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใคร
หนูได้ยินเสียงเลื่อนเก้าอี้มาจากในบ้าน
อาจจะเป็นบ้านหลังนี้
อาจเป็นข้างๆกำแพงมันบัง
อันนี้ทุกอย่างเรากำลังมองให้เป็นวิทยาศาสตร์ไอ้คำว่ากลัวบ้านตัวเองเนี่ย แปลว่าคุณนีน่าต้องเห็นอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ
และต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณนีน่ากลัวก่อนที่จะไปถามคุณนีน่าคุณเห็นอะไร
เห็นสองอย่าง
คุณอย่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมกันนะเพราะว่าเมื่อกี้มีนั่งสัมภาษณ์ตรงนี้กันด้วย
ไม่ผสม ไม่ผสมไม่ผสมแต่เอาตามที่เห็นจริงๆ
เอาตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ตั้งสติดี
เห็นเป็นผู้ชาย
อืม
อายุประมาณแบบน่าจะ50-60มั้งนะ
อืม
เป็นเงาเงา ไม่ชัดเจนว่าเป็นเจ้าที่หรือดีหรือไม่ดี
อืม
มีเด็กผู้ชาย
อืม
อยู่ในบ้าน
ครับ
ยืนข้างๆลุงคนนี้เลย
คุณใช้คำว่าลุงนะ
ค่ะ
อ่าฮะยืนอยู่บริเวณไหน
บริเวณนั้นนะคะบริเวณตรงกลางบ้าน
พัดลมนี่นะ
แถวพัดลมใช่แถวพัดลมหลังพัดลม
คุณเห็นตรงบริเวณนี้นะ
ใช่ค่ะ
เอาแค่ในบ้านนะคราวนี้ถอยหลังมา
ใช่ค่ะ
มองรอบบ้านไปถึงข้างบนคุณเห็นอะไร
ข้างบนระหว่างชั้นสองกับชั้นสาม
อืม
หนูเห็นแต่ตอนนี้มันลงมาชั้นนี้แหละ
ตรงนี้นะ
ใช่หนูเห็นมันเป็น <laughs> อารมณ์แบบวิญญาณจิ้งจกสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือมันเป็น feel แบบว่าผีแก้ผ้าพี่แต่ตัวมันช้ำเลือดช้ำหนองไปหมดเลยนะมันเหมือนคนโดนซ้อมนุ่มน่วมทั้งตัวที่มันช้ำไปทั้งตัวเลยอะ
อืม ครับ
แล้วก็น่าจะผู้ชายเพราะหัวแบบไม่ค่อยมีผมแต่มีผมหลอมแหลมเกาะอยู่ กับกำแพงบ้าน กับตรงเนี้ย
อืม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 
อ่ะเกาะเกาะเอียงเอียงเกาะอยู่อย่างเงี้ย
มีผู้ชายกับเด็กในบ้าน มีใครเคยเห็นไหมครับ อ๋อคุณไม่ได้เล่าให้ผมฟังนะ
ใช่ <laughs> จะทดสอบพี่ส้ม <laughs> ใช่
จะทดสอบพี่ส้ม
แล้วเห็นตรงที่พี่ส้ม
ไม่ต้องทดสอบพี่คนนี้ทดสอบพี่ทุกเทป
มีเหรอ
มี หนูเห็นก็คือเขายืนอยู่ตรงประตูข้างหลังข้างหลังบ้านเลย ข้างนอกนะเขาไม่เขาหนูนั่งตรงโซฟาเขาอยู่ข้างนอก
ออกไปนอกบ้านเลยนะ
เนี่ยแต่เขาอยู่ชิดประตูเลยพี่เจ
เหรอ
แล้วเขาส่องเข้ามาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มองอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเด็กอะยืนอยู่ข้างเขาหนูอะไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือเปล่าแต่เขาเตี้ยกว่า
อ๋อ อ๋อ
หนูก็ว่ามันเป็นเด็กผู้ชายเป็นผู้ชายถ้าผู้ชายไม่เตี้ยก็เป็นเด็กผู้ชาย
อืม อืม
เด็กผู้ชายที่อายุประมาณ 8-9 ขวบขึ้นไป
อืม
แต่ไม่เกิน14
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
ประสูงเด็กผู้ชายสูงจะประมาณนี้
สูงประมาณใช่สูงประมาณไหล่หนูเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ผู้ชายสูงกว่าหน่อย
อ่าฮะ
เขายืนท่านี้พูดเด็กผู้ชายยืนอยู่ข้างเขา
ครับ
แล้วเขาก็มองพยายามส่องเข้ามาว่าพวกหนูทำอะไรกันอยู่
พี่ส้มบอกมีคนหนึ่งตะกายอยู่
ตะกายตึกเกาะตึกอยู่
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอันนี้คุณเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
คุณไม่เคยเห็นนะซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้ว่าผู้หญิง
ใช่
หรือผู้ชายไม่ชัวร์เพราะเห็นข้างหลัง
หรือผู้ชาย ครับผมคราวนี้ครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเปิด
ค่ะ
พอมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ ประมาณ1 เดือน
ค่ะ
ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำคุณแม่มาอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่คุณนะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณแม่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้
คุณแม่
แม่ป่วยปะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับสภาวะทรวงอกหรือช่องท้องปะ
ก็ไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบสาเหตุ
เอาง่ายๆง่ายไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไร
ใช่
คือหนูเห็น
อืม
ไอตอนที่นั่งทอล์กอยู่อะ
อืม
มันมีความรู้สึกแน่นหน้าอก และใจอะหัวใจอะมันเหมือนมันจะหลุดออกมา
อ่า
หนูนะ
อ่า
แล้วมันเจ็บมันแน่น
อืม
แล้วมันเป็นความรู้สึกแบบ วิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งมาสื่อสาร
คุณเอาแค่นี้ก่อนนะคุณเอาแค่นี้ก่อนนะอาจารย์โอ <coughs> มาที่อาจารย์โอนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะอาจารย์โอเนี่ยแหกดวงดูแล้วเหมือนกัน <laughs> คุณแม่เป็นยังไง
อาการป่วยของคุณแม่มันจะเกี่ยวกับเรื่อง เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันแล้วทำให้น็อก
นี่ไงเห็นไหมมันมาทางเดียวกัน
เหมือนกันเลย
ยังไงต่อนะ
แล้วก็สภาวะของคุณแม่เนี่ยคืออย่างคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเป็นโรคความดันอย่างเดียว
อืม
เขามีโรคประจำตัวคือเขาเป็นโรคความดันแต่ที
อืม
อือฮึ
เนี้ยคือตอนที่เขานอนแล้วไปเลยก็คือคุณหมอบอกว่าเขาไม่รู้เขาชันสูตรไม่ได้เพราะเป็นอิสลาม
อืม
เอ้า
อืม
เขาห้ามชันสูตรค่ะ
เขาเป็นอิสลามเขาไม่ให้ชันสูตรศพ
อ๋อเหรอ
เขาห้ามชันสูตรศพค่ะ
อืม
เขาทำได้แค่ตรวจร่างกายตามนั้นเพราะว่าอายุยังไม่ถึง60ปีเขาเลยมาคุย discuss กันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหมอจะลงแบบนี้นะว่าทางเดินหายใจกับหัวใจล้มเหลว
คือถ้าดูจากตำแหน่งหรือดูจากหลายๆอย่างเนี่ยคือสภาวะของคุณแม่น่าจะ เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ไม่ทัน
อุดตัน
อืม อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์โอมองจากอะไรอันนี้
อาจจะเจ็บ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิฮะ
ชัยภูมินะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
ใช่
หลังจากนั้นคุณเห็นอะไรอีกคุณรู้สึกถึงอะไรอีก
รู้สึกถึงผู้หญิงลักษณะที่บอกไปอะค่ะว่ามีลักษณะ
ครับ
ตัว เน่าเปื่อย
อืม
แล้วก็มีสภาวะของความไม่ได้อาฆาตไม่ได้อะไรแต่ว่าน่าสงสาร
อืม
แล้วก็ พูดสิเขาบอกให้หนูพูดสิแต่หนูไม่กล้าพูด
ใครบอกไม่รู้
ผู้หญิงคนนั้นล่ะค่ะ
อืม
บอกว่าหนูจะพูดว่าเหมือนโดนแรงปะทะอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรบางอย่าง เล่นงานอยู่ ดึงลงตึง
เหรอ
แต่หนูไม่รู้ว่าไอ้แรงปะทะนั้นน่ะมันคือของวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรหรือคืออะไรพอเขาไม่ได้ให้หนูเห็นคำอื่นนอกจากคำว่าแรงปะทะเขาให้เห็นคำว่า
อืม อืม
สู้กับวิบากกรรมด้วย
ครับ
แล้วก็ให้เห็นคำว่าแรงปะทะที่กระแทกมาโดยตรงและแรงมากๆซึ่งมันเป็นแรงปะทะที่มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรเลยแต่พอจะเป็นก็คือไปเลย
อืม ครับ
อาการเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรเพราะว่าก่อนนั้นยังคุยกันอยู่
คือ ถ้าจะพูดอย่างที่คุณว่าเนี่ย
อืม
คือคุณแม่เนี่ยปกติหมดเลยเอาง่าย
เออแล้วถ้าจะเป็นก็คือไปเลยอ่ะ
ๆเขาไม่ได้เป็นคือไม่มีใครรู้ว่าเป็นแค่ตื่นเช้ามาก็เสียแล้วนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยนีน่ากลัวว่า มันเป็นเพราะเราย้ายบ้านมาหลังนี้หรือเปล่าถูกไหม เลยกลัวบ้านตัวเองคราวนี้ในตำแหน่งนอนต่างๆนี่ก็บอกเลยว่าบ้านไม่ได้ใหญ่มากที่จะแบ่งซ้ายแบ่งขวาได้ชัดเจน
ก็จะมาดูว่าตำแหน่งของที่นอนเนี่ยหรือแม่นอนเนี่ย อยู่ในตำแหน่งชงกับอะไรบ้าง
อือฮึ
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง
โอเคมาคุณส้มพาเดินเข้าไปด้านใน
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรา
ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนที่ donate ให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
เงินที่คุณ donate นะก็เอามาผลิตรายการแบบนี้แหละเราจะได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
นี่เลยครับช่วงนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะมีคนโทรมาเยอะอยากจะให้เราเข้าไปดูแล
อ่า ค่ะ
เอางี้ละกันเมื่อไหร่ที่คุณติดมาจากคนอื่น
อืม
เราก็พร้อมไปดูแลแต่การดูแลของเราเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะว่าคุณติดได้มาตรฐานพอหรือเปล่าถ้ามาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลให้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่จะติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
คุณต้องหาคนหรือช่างหรือทีมบริษัทที่ไว้ใจได้
ค่ะ
อย่างเช่น Hello Solar เนี่ยอย่างสมมติว่าเรามีพนักงานใหม่เข้ามา
อืม
เราก็จับ train เลยนะ
โอ้
เข้าอบรมตอนนี้เนี่ยเราดูแลถึง2ปีด้วยกัน
โหนานนะ
เข้าไปดูแลคุณหมดเลยล้างแผงในเรื่องของการตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะให้เราดูแลเนี่ยหรืออยากจะให้เราไปติดตั้งเนี่ยเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยนะครับที่
ค่ะ อืม
Hello Solar หรือโทรมาหาเราที่ Hello Solar ได้เลยจ้า
ค่ะ
ครบรอบ 10 ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ FC ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี 100% พิมพ์สกรีนด้วยระบบ DTG เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ 850 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L XL ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง 2XL 3XL และ 4XL กันเลยทีเดียวครับถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ @thesixthsense ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
ตอนซื้อคือเรามาเจอเราชอบเลยไหม happy เลยไหม
หนูสำหรับหนูคือไม่ค่ะ
เออตัวเราเองคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
คือไม่รู้สึกชอบ
แม่ด้วย ค่ะ
แม่ด้วย
แม่ด้วย
แม่เราด้วยอ้าวแล้วซื้อทำไมอ่ะ
ใช่ ไม่มีที่อยู่ค่ะ
หมายถึง
<laughs> ไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก
ใช่
ก็
หนูต้องซื้อบ้านเพราะว่าหนูโดนให้ออกจากที่เก่าคือแค่ว่าพี่เจ้าของเก่าเขาแค่อยากขาย
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง
หมายถึงเราเช่าอยู่
ใช่ แล้วก็เลยต้องรีบหาบ้านทีนี้พอหาบ้านก็เลย ให้ขอร้องคุณพ่อแฟนช่วยหาหน่อย เขาก็พาตระเวนหาจนเขามาถูกใจหลังนี้ พอเขาถูกใจเขาบอกว่าเอาหลังนี้
อืม คุณพ่อแฟนบอกเอาหลังนี้
คุณพ่อแฟน
ใช่ค่ะ
แต่คุณพ่อแฟนไม่อยู่แล้ว
เขาอะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ซึ่งถ้าสมมติมองชัยภูมิเนี่ยคุณพ่อเลือกดีมากเลยนะ ซ้ายยาวมีทางลมมาชัดเจน และเลือกทิศใต้เป็นทิศที่โอ้โห ทิศที่ดีด้วย
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็หลุดแล้ว
อืม ครับ
ผ่านพรุ่งนี้ไป
อืม
อาทิตย์นี้ก็จะหมดแล้ว
ครับ อืมเพราะนั้นก็ถ้าสมมติมองแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้เลือกอะไรผิด
ก็ไม่ได้เรื่องผิดแล้วถามว่าเสือขาวมันถูกตัดทาง
อ่า
มันไม่ได้ติดแล้วพี่เคมันเป็นทางถนนแล้ว
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นมังกรเขาจะมังกรยาวอย่างเดียวเลย
ใช่มังกรยาวอย่างเดียว
แต่ที่เสีย
คือ
หลังบ้าน
หลักทำไมอ่ะ
คือที่เขาที่ไปดูเนี่ยมันจะมีของเน่าเสีย
อ๋อ อ๋
น้ำเน่าเสียกลิ่น
อ๋อข้าง
อ
เหม็น
หลัง
เพราะฉะนั้นจะส่งผล
ซึ่งไม่เกี่ยวกับหมู่บ้าน
ไม่ได้เกี่ยวบ้านเลยแต่มันส่งผลให้หมู่บ้าน
เออ เอาเหรอ
ใช่แล้วอยู่ด้านหลังเราด้วย
ส่งผลยังไง
โอ้โหถ้าอยู่ด้านหลังเนี่ยต้องระวังเรื่องของสุขภาพเลย
ครับ สุขภาพ
ถ้าอยู่ในตำแหน่งแม่แม่ก็จะส่งผล
อืม
อืม
แล้วถ้าอยู่ด้านหลังทั้งแถวเลยเนี่ยส่งผลก็หมดเลย
อืมฮึ
ค่ะ
ในเรื่องสุขภาพก็ต้องมาดูว่าตำแหน่งที่จะส่งผลสุขภาพมีอะไรบ้าง
อืม
อ่า
แล้วมาดูในห้องชงอะไรบ้างอีก
ครับ คุณส้มเข้ามาเห็นอะไรไหม
ผู้ชายกับ
นี่นะนี่นะ
เด็ก
ขยับเข้ามานะยัง
ตอนนี้เขาขยับไปข้างนอกแล้วค่ะเขาไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วแต่พี่เจหนูถามนิดนึง
อ่า ครับ
ตรงก็ตรงไม่ตรงก็ไม่ตรงนะอันนี้เห็นแต่ไม่รู้ว่าใคร
อืม อืม
แม่เนี่ยลักษณะเป็นผู้หญิงไม่สูงมากแล้วก็ท้วมๆไหมคะผิวกลางๆค่อนไปทางสองสีผิวเข้มกว่าพี่นิดนึง
ใช่ค่ะ
พี่รู้สึกว่าผมแม่เขาจะมีความ curve นิดนึง
ใช่
มันไม่ได้เป็นหยักโศกแบบมันไม่ได้เป็นหยิกแต่มันเหมือนหยักโศกซึ่งตรงนี้หนูเห็นว่าเขายืนอยู่ตรงกลางบ้านตรงนี้ตอนที่เราเดินเข้ามา
ไม่ได้เป็นคนผมตรง นี่นะ ยืนอยู่นี่นะ
ใช่ค่ะเราใส่เสื้อเป็นแบบเสื้อมีกระดุมข้างหน้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
นั่นแหละ
คุณคิดว่าแม่คุณไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าเขาเสื้อตอนที่เขาตายมันจะมีกระดุมประมาณถึงประมาณ
อ่าฮะคุณแม่เสียไปกี่วันแล้วนะ
เดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่ง
ฮะคือ
เพิ่งเสียได้เดือนเดียว
มาอยู่นี่ก็คือแม่ก็เสียเลย
ใช่
20 วันนะตรงนี้นะบริเวณผู้ชายที่คุณส้มบอกเขาถอยออกไปแล้ว
กับเด็กอยู่กับเด็กด้วยไม่ได้อยู่คนเดียวขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ยืนอยู่มุมนี้ค่ะ
นี่นะ
ขยับขยับขยับไปนู่นแล้วค่ะ
นี่นะนี่นะสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ
เขาผู้ชายบอกว่าไม่ต้องเข้ามาเขาดูกลัวๆนะ
อืม
ผู้ชายพูดว่าถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องอยู่สิ
เฮ้ยบ้าเหรอ
เหมือนเขาไม่อยากให้อยู่อ่ะ
ไม่ได้
เหมือนไม่อยากให้อยู่อ่ะเหมือนอารมณ์แบบ
เออ
กึ่งกึ่งไล่ๆแต่ก็ทำอะไร ที่มันประเจิดประเจ้อมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาผมถามเอามาแอบดูอะไรเขา
ไม่ได้ดูอะไรก็แค่ดูว่าเป็นใครมาอยู่ทำไมในนี้
เขาเป็นเจ้าของบ้าน
พอชี้ไปที่ตัวเขาค่ะ
ใคร
ตัวผู้ชายว่าผู้ชายคือเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไหนบ้านนี้บ้านนู้นบ้านนั้น
สองหลังนี้
สองหลังนี้
ใช่
เจ้าที่เฉพาะ
ไม่ใช่เจ้าที่
แล้วเป็นไรเจ้าของที่
สัมภเวสีแหละ
มาจับจอง
จับจองจับจอง
อืม
คือก่อนที่จะเข้ามาอยู่เนี่ยบ้านนี้ไม่ได้ว่าสร้างเสร็จแล้วเราเข้าอยู่เลยใช่ไหมคะมันเหมือนมาเสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม คือมาจับจองก่อน
จับจองก่อน
อ่ะแล้วผมถามหน่อยถ้าสมมุติเขาทำบุญบ้านไปแล้วทำไมอย่างเงี้ยไม่ไป
ก็ไม่ได้ปัดคือเขาไม่ใช่เสนียดเขาไม่ใช่สัมภเวสีทั่วไปที่ปัดแล้วเขาจะไปคือหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวิญญาณอะไรพี่เจแต่เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่เนี่ย
อืมอืม
อ่า
หนูพูดว่าถ้าใครที่อยู่มาก่อนเราไม่ได้ทำอะไรก็ให้อยู่ไป
อ๋อหนูพูด
อ้าว
ขอแค่อย่ามายุ่งกันอย่ามาให้หนูเห็นหนูไม่ชอบใช่
คือการอนุญาตนะอย่างเงี้ย
แปลว่า
อือฮึ
คุณยังมีอีกหลายตนไม่บอกผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีผู้หญิงผมยาวไหมคะชั้นสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม หวีผมอยู่นะนั่งหวีผมอยู่นะ
จริงๆสมัยก่อนเป็นที่นาที่เปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นที่นาที่เปล่ายังไม่มีขอบเขตมันก็จะไปได้ทั่ว
อืม
พอสร้างมาหลังมันเหมือนอารามเคหสถานที่
เขาก็มาอยู่
เขาก็
เขาก็มาจับจองกันเอา
มาจับจองกัน
อืม
จังหวะถ้าเราบอกอย่างนั้นน่ะมันก็ อาจจะตรงประเด็นชี้ประเด็น
ง่ายเลย
ผู้ใดที่เขามีกำลังมีอำนาจผีตัวไหนมี power มากกว่า
อืม
ฉันก็เลือกตรงไหนก็ได้
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วตั้งแต่อยู่ที่นี่มาหนูสวดมนต์ไม่ได้เลยปกติหนูเป็นคนสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน
ม ครับ
ส่วนเราจะมีเสียงแทรกปะ
สวดแล้วเหมือนมีคนบอกหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
อืม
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 แล้วหนูก็เลยหยุดแล้วหนูก็ขนลุกแล้วหนูก็กลัวแล้วหนูก็ไม่ทำอีกเลยแล้วหนูถึงได้บอกว่าหนูกลัวมาก
อืม คือสังเกตไหมเวลาเราอยู่ในบ้านกับแฟนเนี่ย
ครับ
มีสองอย่างไม่ปะทะปากเสียงก็เงียบไปเลย
อืม อืม
ใช่
เงียบแบบต่างคนต่างคนละมุมไม่คุย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมารู้สึกตัวอีกทีว่าอ้าวไม่ได้คุยอะไรเลย
อืม
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรใช่ใช่ใช่คือ
คือเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นเลย
คือหนูจะไม่ค่อยคุยกันเวลาอยู่บ้านก็คือจะเงียบกัน
อืม
แล้วก็ถ้าอยู่แล้วเวลาแฟนถามอะไรเงี้ยหนูจะหงุดหงิดแล้วหนูก็จะตวาดใส่เขา
ปากเสียง
ว่าปกติคุณไม่เป็นเหรอ
ปกติก็เป็นแหละ <laughs> นิสัยผู้หญิงอะพี่เจ
<laughs> เออนิสัยผู้หญิงเออ
<laughs> เออ
อ่าฮะ
แต่ อยู่ที่นี่อารมณ์มันรุนแรงเกินไป
แต่ที่นี่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็น
อืมอืม
ใช่
เรื่องก็เป็นใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
มันมีความรู้สึกแค่ว่าอยู่ไม่ได้พี่เจไม่รู้ว่าทำไม
อืมอืม ครับ
ก็เลยขอร้องพี่เจว่ามันไม่โอเคแล้ว
อืมฮึ
ไอ้ที่จะส่งผลเนี่ยก็คือทางเสือขาว
ครับ
ที่อยู่ฝั่งนี้
อืม
ที่ส่งผลให้คนในบ้านเนี่ย
ครับ
ทะเลาะกัน
อืม
อาจจะมีปากเสียงบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะ
อ่าฮะ อืม
เยอะซะเกินไป
ครับ
บวกอะต้องดูตัวเราด้วยนะ
อืม
อย่ามองแต่เฉพาะฮวงจุ้ยมองตัวเราว่าบุคลิกนิสัยเรา
อืม
มันก็เป็นส่วนประกอบด้วย
อ่ะถ้าผมถามต่อดวงวิญญาณสองดวงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
มีผลที่ทำให้เขาทะเลาะกันไหม
ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ยุแต่ก็ไม่ได้ห้าม
ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวที่ทำให้ทะเลาะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยุนะแต่เขาก็ไม่ได้ห้าม
อืม ถ้างั้นถ้าคุณ
คือเหมือนกับก็ทะเลาะกันเหรอชอบชอบชอบเอาเลย
ก็เรื่องของคุณ นั่งดู
นั่งดูชอบเอาเลย
ก็เขาไม่ให้ยุ่งไง
เออ
เขาก็ไม่เลยไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งนะแต่ก็ไม่ได้ยุนะไม่ได้ยุนะ
ถ้างั้น ผมขอให้เขายุ่งนิดนึงผมจะถามอะไรบางอย่าง
ค่ะ ได้ค่ะ
เรื่องการเสียชีวิตของคุณแม่
เขาไม่ได้ทำผู้ชายถอยอย่างนี้เลยผมเปล่า เสียงดังเลย
อืมเด็กเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเด็กก็แบบ
โอเค
อย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ่าฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับผมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแล้วมีอย่างอื่นเกี่ยวไหมถ้าผมจะถาม มี เหรอ
ตามเขาเลยนะ
เหรอ โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
ให้อยู่อย่างนี้เหรอ
ไม่ก็ถ้าเขามีที่ไปดีกว่านี้ให้ไปนะคะ
เริ่มเปลี่ยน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 
<laughs> เริ่มเปลี่ยน
เปลี่ยนใจ
เจตนาฉันเริ่มเปลี่ยน เดี๋ยวไปด้านบนนะครับอันนี้ผมให้คุณลองไปแล้วคุณลองส่องดู
ปะค่ะ ได้
ส่องแค่ตรงนี้นะก็ลองไปดูนั่น
ส่องกล้องส่องทางนี้ใช่ไหม
คุณเห็นอะไรบอกมาเลย
ไอตัวยงโยยงหยกที่มันอยู่หน้าบ้านพี่เจ
อืม ครับครับ
มันอยู่ในบ้านตรงนี้เว้ย
อยู่ตรงไหน
เนี่ย ไฟฉายฉายอยู่
อันนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้แต่ไอตัวที่เกาะอยู่หน้าบ้านนะ
เอางี้นะ ทรงเหมือนผู้ชายแต่มีนม
เป็นผู้ชายมีนม
ต้องผู้หญิงปะ ต้องผู้หญิงปะผู้หญิงแต่ว่า มีทรงเหมือนผู้ชายซึ่งหนูว่ามันอยู่ไม่ชั้นสองก็ชั้นสาม
อ่า
แต่คิดว่าชั้นสามพอชั้นสามโล่งสุดแล้วไม่มีคนอยู่ใช่ไหม
อืม
เพราะหนูไม่สัมผัสถึงพลังงานสิ่งมีชีวิตชั้นสามเลย
เอาจริงป่ะ
จริง
เอาแค่นี้ก่อนนะ ไปต่อ
หยุดอยู่หน้าห้องหนูเนี่ยแหละค่ะห้องหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอยากเข้าแต่มันเข้าไม่ได้แสดงว่าในห้องมีพระ หรือมีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มี กำไลพญานาค
มันอยู่หน้าห้องพี่เจพยายามจะเข้าห้องแต่เข้าไม่ได้
อ่า
แสดงว่าในห้องอ่ะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของขลังหรือเป็นอะไรที่กันผีหรือว่าวิญญาณตัวเนี้ย ไม่ได้กลัวนะแต่ว่ามันเหมือน มันเป็นแรงปะทะออกมาแล้วเขาดันเข้าไปไม่ได้อะ
ครับ
หนูพูดเลยว่าผีอะไรก็ได้ห้ามเข้าห้อง
หนูพูด
ใช่ห้ามเข้าห้อง
อืม
ห้ามเข้า
จริงๆแล้วแม่เราอยู่หัวเตียงเรานะ ตัวเรานอนฝั่งไหนฝั่งนู้นใครนอน
ฝั่งไหนคะ
ฝั่งนู้น
แฟนค่ะ
แฟน ที่พี่เห็นนะแม่ยืนอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงคนที่พี่เห็นข้างล่างคือแม่นั่นคือคนเดียวที่เข้าห้องนี้ได้
ค่ะ ใช่
แล้วเป็นคนเดียวที่เราอนุญาต
ใช่ค่ะ
คุณแม่อยู่นี่
ใช่พี่
ค่ะ
สวัสดีครับใช่คุณแม่ไหมครับ
หันไปมองพี่เจแล้วพยักหน้า
เกิดอะไรขึ้นคุณแม่คุณแม่พอจะเล่าเรื่องราวให้ฟังได้ไหมฮะทำไมคุณแม่ถึงมายืนเฝ้าอะไรตรงนี้
คุณแม่ไม่พูดหรอคุณแม่หันมาพยักหน้าอย่างเดียวเลย
อ่า
พยักหน้าอย่างเดียวเลย
อ่าฮะ
ปกติแม่ไม่น่าเป็นคนร่าเริงนะแม่น่าจะเป็นคนพูดนะ
ใช่ค่ะ
พูดไหมคุณแม่พูดไหมปกติ
พูดค่ะเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
อ่าฮะ อ่า
เออแต่อันเนี้ยเหมือนเขาแบบ ปิดวาจา
ฮะคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
วันที่หนูฝันเห็นเขาอะ
อืม
หนูถามเขาว่า หนูอะถวายสังฆทานทำบุญให้เขาอะได้รับไหมเขาบอกว่า ได้รับหนูบอกเขาผอมนะเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าหิว
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วที่หนูใส่บาตรไปเนี่ยได้กินหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ให้พูด เขาพูดแค่นี้
เขาไม่ให้พูด
เขาไม่ให้พูด
เอ้าผมถามก่อนเอาคุณแม่เป็นอิสลาม
ใช่แต่หนูเป็นพุทธหนูก็ทำได้เท่าหนูทำทั้งสองเวเลยพี่เจ
แต่หนูเป็นพุทธ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่หนูแค่อยากรู้ว่าถ้าหนูทำฝั่งพุทธเนี่ยหนูถึงได้ถามเขาไงว่าเขาอะได้รับหรือเปล่า
อืม อืม อืมฮึ
ประมาณนั้น
ซึ่งตอนนี้คุณแม่แค่พยักหน้าพยักหน้า
พยักหน้าใส่หัวพยักหน้าใส่หัวไอตอนที่น้องถามว่าได้รับหรือเปล่าแม่ใส่หัวนะเห็นแต่กินไม่ได้
เฮ้ย
เขาไม่ให้กิน
ใคร
คนของอันเลาะอุ้ยพูดไปแล้ว
ใช่
พูดไปแล้วมันจะเป็นดราม่าไปวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
ทำไมคุณถึงพูดอย่างนี้แล้วทำไมคุณถึงใช่
ก็แม่หนูพูดตามแม่ หนูพูดตามแม่
แม่พูดได้นะสรุปแม่พูดได้นะ
แม่ไม่ได้พูดแต่แม่ส่งจิตมา
ส่งให้เรารู้ว่า
คนของอันเลาะใช่
คำนี้
หนูก็เหมือนกัน
ทำไม ทำไม
ในฝันก็เป็นแบบพี่ส้ม
ใช้คำนี้
ใช่ ในฝันอะเขาพูดแบบนี้แต่หนูอะไม่พูดอะไรหนูก็ เอาตรงๆไม่อยากรับความจริงอะพี่เจคนเราทำให้ลูกคนเป็นลูกอะ
อ่า ครับ
ทำให้แม่แล้วแม่ไม่ได้รับเราก็ไม่อยากจะรับความเป็นจริงว่าแบบเฮ้ยเราทำแล้วแม่ไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมมันก็เฟลเนาะมันก็เฟลของเราเออ
มันก็เฟลอะ ความรู้สึกแบบ อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืมอืม
มองข้ามคำนั้นไปแต่แม่เขาปิดวาจาจริงๆเขาปิดวาจาเขาไม่พูดอะไรแล้วหนูจ้องหน้าเขา
อืม อืม
แล้วเขาหนูก็พูดว่าพูดสิ แล้วเขาก็ไม่พูดเขาส่ายหัว
เชื่อไหมตอนผมมาถึงเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ยกระจก บานนี่มันจะเปิดอยู่อย่างนี้
อ่าฮะ
เปิดมานิดเดียว
ใช่หนูเปิดให้รับแสง
ใช่ ตอนที่มาเนี่ยผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
โผล่หน้ามาอย่างนี้
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ใช่แม่
ซึ่งไม่ใช่แม่
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้หญิงอีก คนหนึ่งแล้วกัน
โอ้ มีหลายคนแล้วนะตัวนี้
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วกัน ที่ผมคาดว่าไม่น่าจะเป็นแม่
อยากส่งเหมือนกันปะ
ไม่รู้ค่ะแต่หนูเห็นแค่ว่า หนูเห็นแค่เขาตอนเขาเดินแล้วก็ตอนเขาจ้องหน้าหนูตอนจ้องหน้าแล้วมันดำมันมืด
อืม
แค่นี้นะแค่นี้นะคุณออกแค่นี้พอ
ค่ะ
คุณยังไม่เห็นคนนี้ใช่ไหม โอเคอาจารย์โอมีความรู้สึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่าใช่
ทำไมรู้สึกตรงนี้คือมองจากอะไรตอนแรกที่ดู
ก็นองเข้าไปคือที่ผมสังเกตเลยเข้าไปไอ้ความรู้สึกนะ
ครับ
ก็บันได
บันได
บันไดขึ้นนี่แหละครับ ว่ามีเหมือนมีผู้หญิง
ครับ
ความรู้สึกมันบอกว่าอย่างนั้น
อ่าฮะ
แล้วผู้หญิงก็อายุไม่มากประมาณ40บางๆเบาๆหมายถึงว่ารูปมันไม่ได้เห็นชัดแบบนี้ไง ลางๆไป
มันไม่ได้เป็นตาเนื้อที่เห็น่
ใช
มีมวลพลังแน่นๆ
ในความรู้สึก
สภาพเขา เหมือนช้ำเลือดช้ำหนองหรือหมองหมองไหมพี่
มันแค่หมองแต่มันไม่ถึงกับช้ำเลือดช้ำหนองมันดูหมองซีดอะไรประมาณแบบนั้นมากกว่า
ซึ่งที่คุณว่าเป็นแบบอาจารย์โอวาทส่วนหนึ่งด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะมีดวงวิญญาณอื่นๆเดี๋ยวให้คุณลองดูแล้วกัน